ที่ add เหรียญ Double MS เข้ากระเป๋า Trust Wallet นะครับ ให้เราไปที่เมนูมุมขวาสุดนะครับ ข้างบนแล้วก็คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเราจะพิมพ์ค้นหาตรงนี้เนาะซึ่งตอนเนี้ยมันก็ผมลองแล้วมันไม่ได้เนาะเราก็เลื่อนมาให้ล่างสุดเลยครับ ล่างสุดเลยแล้วก็มาตัวเนี้ยครับเมื่อก่อนมันค้นหาแล้วมันขึ้นมาเลยอะแล้วนี่คือวิธีอีกวิธีหนึ่งเนาะเราวาง contract ลงไปแล้วก็พิมพ์ชื่อ mms coin นะครับ double mms coin ฮะแล้วก็สัญลักษณ์ก็ double ms นะแล้วก็ supply ข้างล่างนะ demand นะพิมพ์ 8 นะครับ ที่อื่นก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะ แล้วก็กด done ไปเลยนะ ถ้าเป็นเหรียญอื่นๆก็ทำคล้ายๆกันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวิธีมาตรฐานที่ทำกันทั่วๆไปเนาะแล้วก็กดกลับไปอยู่ที่หน้าหลักแล้วก็ไปดูเหรียญนะครับมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับแค่นี้เองเนาะง่ายๆนะครับรูปแบบเดิมที่เราใส่ค้นหาช่องค้นหามันไม่ขึ้นเนาะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เป็นไร จริงๆแล้วมาตรฐานการใช้วิธีนี้เป็นมาตรฐานที่ใช้กันเนาะ add token add เหรียญใหม่นะฮะโอเคนะครับ สั้นๆก็แล้วกัน สวัสดีครับ